แบบเวลาแต่ละคนออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยต้องทำตัวปกติไหมหรือว่าต้องแบบมีปลอมตัวมีอะไรอย่างงี้
อืม
ปกติค่ะ ไม่มีปลอมตัวไม่มีไว้หนวดไว้เครา
<laughs> ไม่ได้ไหมเขา
ปกติเลย
มันวางตัวลำบากไหมแบบ เหมือนคนจะต้องมองอะไรเงี้ย
ไม่นะคะ ก็มองก็มองไม่เป็นไร
อืม
แล้วก็ทำตัวปกติอ่ะ
อืมแล้วกับพี่โป๊ปล่ะคะ คนจะไม่ค่อยเห็นพี่โป๊ปออกไปไหน
ผมเหรอ ผมไม่ค่อยไปไหนอ่ะ
อืม
เพราะว่า ไม่ไม่ค่อยได้ไปเพราะไม่ค่อยอยากเดินไหนเท่าไหร่เป็นคนไม่ค่อยชอบเดินเที่ยวอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วไปทำอะไรก็คือไปทำ ฟิตเนสก็ไปฟิตเนสไปสถานที่ไปไม่ไม่ค่อยไปเดินเล่นโดยที่ไม่มีจุดหมายอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่ค่อยไปไหน
แต่เวลาเราไปเดินที่ต่างๆเนี่ยคนมองเราทำยังไงทำตัววางตัวยังไงบ้างอะคะ
ไม่ได้ปลอมตัวอะไรนะก็ แต่งตัวปกติธรรมดาใส่ใส่หมวกใบหนึ่งเดินไปมีคนจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ เขาก็ เราเดินเร็วไงเราไม่ค่อยเดินเราไม่ค่อยเดินไปไหนหรอก ไม่เดินไปไหน
พี่เจมส์พูดเยอะ
เดินเร็ว
อืมคนมีคนเข้ามาทักมีอะไรอย่างงี้
ไม่ค่อยเพราะว่าไม่ค่อยไปไหน
อืมแล้วก็มิวล่ะจ๊ะ
ก็มีบ้างค่ะ
คือเขาเข้ามายังไงบ้างเวลาแบบเจอเราอะไรอย่างงี้
บางทีก็ถามใช่พี่มิวหรือเปล่าใช่ท่านหญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานไปเดินไปเดินห้างก็ ถามว่าใช่ตัวเจ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นตัวเจ้แล้ว
อืม
อืม <laughs> เนี่ยมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยปกติ
เพราะว่าเวลาไปไหน คนมันก็เขาก็จะมอง เราจะ อ้าปากกินข้าว ตามประสาเราตอนแต่เยาว์วัยก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า คนเขาดูเขาก็หวังว่าเราจะ จะแบบ เออเป็นตัวอย่างให้เขาอะไรเงี้ย ทำอะไร ตามอำเภอใจก็ไม่ได้อันนี้ความส่วนตัวมันก็เหมือนหายไปโดยปริยาย เพราะเราก็คนก็เห็นเขาก็จะถามใช่เปล่าใช่เปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อืม
เป็นตัวของตัวเองมากไม่ได้บางทีก็ต้องให้สังคมบ้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำตัวให้ดีไว้อะไรเงี้ยก็ถือว่า
อืม
ก็ถือว่าหายไปอยู่แล้วถ้าเลือกมาทางนี้ก็ต้องยอมรับ
อืม อืม
ถ้าไม่ยอมรับก็ไม่ต้องไปไหน อย่างที่ผมทำอยู่
<laughs> มีอะไรบ้างอืม
ข้อคิดดีๆเหรอทำให้เราเจอคนหลากหลายมากขึ้น
อืม
รู้จักคนหลากหลายมากขึ้นบางคนที่เราอาจจะแบบ ไม่ได้ชอบคนแบบนี้แต่เราต้องมาร่วมงานอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับ ทำให้เราต้องฝึกในการเข้ากับคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วก็พี่โป๊ปล่ะคะ
อืมข้อคิดเหรอ ก็คงจะ คิดว่า ทุกอย่าง บนโลกใบนี้มันไม่แน่นอน ที่ได้นะ
อืม
แล้วก็ ลาภยศสรรเสริญนินทา มันเป็นของธรรมดาโลกใบนี้
อันนี้อะไรบนเวทีนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ที่รู้แจ่มแจ้งมากขึ้นจากวงการบันเทิง รู้ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วก็ทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาบนโลกใบนี้
อืม
สิ่งที่ต้องเกิดขึ้น
เพราะจริงๆพี่โป๊ปก็เหมือนแบบโดนข่าวอะไรเข้ามาตลอดอย่างเงี้ยรับมือยังไงบ้าง
ก็ ไม่ก็ก็นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง หรือการทำงานก็เป็นส่วนหนึ่ง ทุกอย่างในการในวงการบันเทิงก็ทำให้ผมรู้ชีวิตมากขึ้น
อืม
แล้วก็เข้าใจมันได้มากขึ้น
อืมค่ะกับความภาคภูมิใจในวันนี้ค่ะ ที่มาถึงทุกวันนี้ได้
ก็ภูมิใจ ไหมก็ ก็ดีภูมิใจครับที่ที่มีคน เห็น ความตั้งใจของเราเห็นความ เอ่อ เอาใจช่วยเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ภูมิใจที่เราทำให้เขามีความสุขได้ใน ในสิ่งเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจในการเข้ามาในวงการบันเทิง
อืมกับน้องมิวอะจ๊ะ
หรือว่าภูมิใจอะไรบ้างใช่ไหมคะก็
อืม
ก็ภูมิใจนะที่เราทำอะไรที่เราไม่เคย คิด ให้มันได้หมายถึงว่า อย่างเรื่องการแสดงอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็เป็นคนแบบไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเต้นรำร้องรำทำเพลงไม่ได้เป็นเด็กกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้มาทำตรงเนี้ยเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้
อืม
แต่พอเรามาเหมือน เราก็ต้องพยายามทำให้ได้ค่ะจนท้ายที่สุดเราทำได้เราก็เหมือนกับ เออเราก็ภูมิใจว่าแบบเออในที่สุดเราก็ทำได้